สวัสดีค่ะแมวค่ะ คลิปนี้แมวจะมาพูดเรื่องการชนะใจตนเองนะคะ ชีวิตเราทุกคนนะคะ ต่างปรารถนาความสุข แล้วก็ต่างมุ่งแสวงหาความสุข และก็ต่างหนีให้พ้นทุกข์กันทั้งนั้นใช่ไหมคะ แต่ในการแสวงหาความสุขนั้นนะคะ เรามักมองข้าม สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือจิตใจค่ะ เราแสวงหาทรัพย์สมบัติ เงินทอง เกียรติยศ ตั้งแต่เด็กเราก็ต้องแสวงหาโรงเรียนที่ดีใช่ไหมคะ เข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียง หาอาชีพที่ก้าวหน้ามั่นคง หาแฟน สร้างครอบครัว ซื้อบ้านซื้อรถพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ชีวิตทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมคะ โดยที่เข้าใจว่าเมื่อเราได้สิ่งเหล่านั้นแล้ว ชีวิตก็จะมีความสุข เราก็จะดิ้นรนแสวงหาสิ่งเหล่านั้นอยู่เป็นเวลาหลายปีค่ะ หลายสิบปีแสวงหาไปเรื่อยๆ แสวงหาไปตลอดชีวิตก็ยังไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยค่ะ เพราะเหล่านั้นเป็นการแสวงหาความสุขจากภายนอกนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตก็คือใจค่ะ เมื่อจิตใจดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี ถ้าจิตใจไม่ดีแล้วนะคะ ถึงแม้จะร่ำรวยขนาดไหน มีลาภยศสรรเสริญ ได้รับความรักจากพ่อแม่พี่น้อง ได้รับความรักจากสามีภรรยา จากใครอีกหลายคนก็ตาม แต่ถ้าใจเราไม่สบายทุกข์ใจเสียใจ อย่างเดียวก็เสียไปทั้งหมดเลยนะคะ แม้ได้สิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างก็ตาม ถ้าใจเสียอย่างเดียวก็เท่ากับเสียทั้งหมดเลยค่ะ หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ เมื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราอยู่ที่จิตใจ การอบรมพัฒนาจิตใจก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรสร้างค่านิยมใหม่ที่มุ่งส่งเสริมและพัฒนาจิตใจค่ะ วางแผนพัฒนาจิตใจให้กับชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเลยนะคะ อย่างต่อเนื่องควบคู่กันไปกับการพัฒนาด้านร่างกาย สติปัญญาและสังคมค่ะ เพื่อที่เด็กจะได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุขนะคะ มีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจ รู้จักแก้ปัญหา รู้จักจัดการอารมณ์ รู้ว่าคิดดีคิดถูกคืออะไรค่ะ มีการเรียนรู้พัฒนาและการปรับปรุง แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ เราเรียกว่ามีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ หรือมี อี คิว หมายถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และพัฒนาอารมณ์ให้เป็นปกติสุขได้ค่ะ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์รอบข้างจะเป็นอย่างไร อี คิว เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นได้จากการเลี้ยงดูอบรมนะคะ หรือจากการฝึกฝนในทุกช่วงของชีวิตนะคะ คนที่มี อี คิว จะเป็นคนที่เข้าใจตนเอง เข้าใจคนอื่น มีมนุษยสัมพันธ์ค่ะ รู้จักแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ยอมรับความจริง และรู้จักปรับปรุงพัฒนาจิตใจของตนเองค่ะ ทั้งการคิดการพูดและการกระทำนะคะ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ตามหลักของพระพุทธศาสนาก็คือ การเอาชนะใจที่เห็นแก่ตัว เอาชนะกิเลสได้ด้วยการอบรมจิต อบรมสติปัญญาให้มีความรู้เท่าทันอารมณ์ค่ะ สามารถจัดการกับขี้ทั้งหลายในจิตใจนะคะ เช่นขี้เกียจ ขี้บ่น ขี้น้อยใจ ขี้อิจฉา ขี้โมโห ขี้กลัว ขี้โกรธ ขี้โกง ขี้เหนียว ขี้เมา ขี้สงสัย ขี้วิตกกังวล ขี้ฟุ้งซ่าน เป็นต้นค่ะ หากเราสามารถทำลายขี้ทั้งหลายในใจได้ ก็เท่ากับเอาชนะกิเลสได้ค่ะ เอาชนะกิเลสความเห็นแก่ตัวในใจได้มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ใจที่มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ก็จะปรากฏมากขึ้นค่ะ จนในที่สุดเราก็จะเป็นใจของผู้รู้นะคะ และยังเป็นใจของผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นใจที่บริสุทธิ์ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ทำให้สุขภาพใจดีค่ะ มีความสุขใจตลอดไปค่ะ จบไปแล้วนะคะ คลิปวิธีการชนะใจตนเอง คลิปถัดไปเดี๋ยวแมวจะหาความรู้ที่ดีมาเสนออีกนะคะ สวัสดีค่ะ